สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆมาชมลูกไก่ไข่และก็ลูกไก่บ้านนะครับ นี่ครับก็เป็นลูกไก่อายุสองวันแล้วก็หนึ่งสัปดาห์นะครับลูกไก่หนึ่งสัปดาห์มีไม่กี่ตัวนะครับ ก็มาฝากไว้กับ ลูกไก่สองวันนะครับเพิ่งออกจากตู้ฟักนะครับ ครับก็ยังไม่แข็งแรงนะครับแต่ว่า ลูกไก่ทั้งหมดนะครับก็ ผมจะอนุบาลใส่กรงยกพื้นนะครับ แต่ว่าตอนกลางคืนก็จะเก็บใส่ลังนะครับนี่ครับลังแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับก็เก็บใส่ลังเอาไว้ พอถึงตอนเช้านะครับก็จะเอามาตากแดดไว้แบบนี้นะครับ นะครับเพื่อ เอ่อสร้างภูมิคุ้มกันให้เขาแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคที่สำคัญก็จะเป็นการ สร้างความอบอุ่นให้ลูกไก่นะครับแล้วก็ลูกไก่ก็จะแข็งแรงนะครับกินอาหารเก่งโตเร็วนะครับ ก็แสงแดดก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ นะครับก็ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับผมเคยทำคลิปเอาไว้หลายคลิปแล้วนะครับเกี่ยวกับการอนุบาลลูกไก่ ที่ประหยัดต้นทุนนะครับ การอนุบาลลูกไก่ประหยัดต้นทุนนะครับก็นี่ครับไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับไม่ต้องใช้ไฟกกนะครับเราตอนกลางคืนเราเก็บใส่ลังนะครับโดยใช้ฟางฟางข้าวนะครับแบบนี้นะครับ ฟางแห้งนะครับรองพื้นแล้วก็เก็บใส่ลังได้เลยนะครับลูกไก่ไม่ตายนะครับให้มี ช่องอากาศเข้านิดเดียวนะครับ ความอบอุ่นของเขาอุณหภูมิของเขาก็จะได้แล้วนะครับลูกไก่แล้วก็จะโตเร็วนะครับ นะครับลูกไก่ที่สำคัญก็คือพวก ต้องเน้นพวกความสะอาดแล้วก็ความอบอุ่นนะครับ อาหารก็เป็นอาหารไก่แรกเกิดนะครับ ส่วนยาก็เป็นยาป้องกันโรคบิดทั่วไปนะครับรางอาหารก็นี่ครับใส่อาหารให้เขานะครับเป็นอาหารไก่แรกเกิด ใส่ปลายข้าวก็ได้ครับถ้าไม่ซีเรียสนะครับ บางท่านอาจจะเป็นอาหาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับแต่ของผมก็จะมีปลายข้าวบ้างนะครับ ครับก็ รุ่นนี้นะครับ ยังไม่สามารถจัดส่งให้ได้นะครับก็ต้องรอถ้าเป็นต่างภาคนะครับ อย่างเช่นภาคกลางภาคใต้ภาคเหนืออย่างนี้นะครับต้องรอลูกไก่ครบสองสัปดาห์ผมถึงจะสามารถจะส่งได้นะครับให้ลูกไก่แข็งแรงก่อนนะครับ นะครับก็ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ